ไม่ง้อแดด ไม่ง้อปรับผ้านุ่ม ต้องน้ำยาซักผ้า Dr.Tep วีไลฟ์จะซักมือ หรือซักเครื่อง จะฝาหน้า ฝาบน ถุงเดียวก็เอาอยู่ ขจัดกลิ่นอับ ผ้านุ่ม รีดง่าย กลิ่นหอมสะอาด กับสองกลิ่นให้คุณเลือก Smooth Feeling และ Freesia Daisy ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนเมือง โจทย์แรกเลิกงาน โยนผ้าเข้าเครื่องปุ๊บ จับแขวนขึ้นราวช่วงกลางคืน ได้ปั๊บแถมกลิ่นไม่อับ ไม่ต้องง้อน้ำยาปรับผ้านุ่ม โจทย์ที่ 2 ซักด้วยเครื่องฝาบนหรือฝาหน้า ใช้ปริมาณน้ำยาเพียง 30-60 ซีซีต่อผ้าประมาณ 10-15 ตัว โจทย์ที่ 3 ซักมือ สามารถใช้น้ำยาน้อยกว่าซักด้วยเครื่อง โจทย์ที่ 4 ผ้าสะอาดกว่า หอมสะอาดแบบธรรมชาติ ผ้านุ่ม รีดง่าย โจทย์ข้อที่ 5 เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สกัดและสังเคราะห์จากสารอินทรีย์ ไม่เป็นอันตรายต่อคนและสัตว์เลี้ยง ไม่กัดมือ ไม่แสบจมูก กลิ่นหอม น้ำยาซักผ้า Dr.Tep บีไลฟ์ปฏิวัติวงการซักผ้าให้ง่ายกว่าเดิม ประหยัดกว่า สะดวกกว่า คุ้มค่ามากกว่า ของดีๆ ที่ต้องแชร์